เอาเลขไปเสี่ยง
อันนั้นมาเรียกไปเสี่ยงวันพระตัวเดียวนะบอก
เอา เอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
ตัวเดียวครับ เอาเลขเพิ่นไปเสี่ยง
เอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
ฝันว่าไดบัดนี้
ฝันแล้วครับฝันว่าอั่นยามขึ้นไปนอนเนาะฝันว่าเขาอั่น ฝันว่าอั่นเก้าแปดเนี่ย
ไอ้ตอนนี้มันไม่มัน
เอารถมาแต่ไสบุสองสามคัน แกเข้ามา เขาเลยถามว่าเอาไปลงไสว่าซั่น เก้าแปด
จากบ้านก่อนเดี๋ยว
บ่จักหมองลงบอกว่าซั่นว่าไปลงหน้าเฮือนผม
แปดเออเดี๋ยว
ลงนี้ละว่าซั่นว่าสองมือเพิ่นตบลงลงนี้ลงนี้ลงนี้ว่าซั่นว่า
อืม อืม
ผมก็จักบ่ฮู้จักแล้วจักเอามาหยังเนาะเขาผมบ่ได้สั่งผมว่าเอาลงนี่ละว่าซั่นเขาเอามาให้เจ้าว่าซั่น
อืม เออ โอ้
อ้าวลงก็ลงตัวคันเอามาให้ผมนั่นดอก ก็ลงเลยบาดนี้ก็ห้วย
เจ้าเลยไปเหมาลอตเตอรี่บ่
ผมเอาลอตเตอรี่ไปเสี่ยงเอาแล้ว
บ่
เอาไว้แล้ว แล้วก็ว่าสิเสี่ยงเลขหกเก้ามันสิแม่นบ่คันบ่แม่นแต่ก็บ่ต้องซูน
อ๋อ เออ
คันแม่นก็ให้มันซูน
อ๋อ
อันนะก็เลยได้ฝัน
อืม อืม
บัด
มานเลขที่เขาได้วันนี้
บ้านเลขที่เก้าสิบหกบาทนี่
นั่น
บ้านเลขที่เก้าหก
เบิ่งดู
เอาหกเก้าไปเสี่ยง
ครับ
เอาเข้ามาตั้งสองสามรถแม่นบ่
สองสามรถแต่เก้าแปดเป็นผู้นำมาบาทนี้
มาเท เออ เก้าแปดเป็นผู้นำมา
เก้าแปดมันยืนใส่เสื้อลายแขนสั้นใส่กางเกงยีน
อืม
หอดเงี้ยแล้ว
บอกมาพี่มาพี่มาพี่ท่านเอาลงใส่หนาวท่านมันวิ่งบังลงนี่มาท่านมา ลงหน้าบ้านนี้ลงบังนี้บังนี้บังนี้ท่าน อ้าวไปเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เอาลงกับผู้ใดเอาผู้ใดผมบ่ได้สั่งนี่ บ่ได้สั่งก็เอารถเอามาให้แล้วเด้ว่าท่านว่า
อืม
ก็เลยเอา
เอาเลขสิบ่เข้าแล้วบ่
ลงก็ลงตัวว่าท่านว่า
เป็นที่มาหกเก้าเก้าหก
บัดนี้เจ้าไปซื้อลอตเตอรี่ตัวใด
ก็เลยเป็นที่มาหกเก้าเก้าหกนะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวใด
เอา
ซื้อหกเก้า
โอ้เหมาจักเหมาจักอัน
ซื้อ
เพิ่นกลับมาแล้ว
ก็หลายตัวอยู่ครับหลายใบอยู่
อืม
ครับก็เลยเอาไปเสี่ยงเบิ่งเอามันยังคือตื่นขึ้นมาเอากูฝันตัวนี่กูมาดีใจที่ผู้ใดเอาเขามาให้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
อืม
เสียงเสียงตัวหกเก้า
เสี่ยงตัวหกเก้า
บัดนี้เอาจั่งซี่บัดนี้มาถามเก้าแปด
ครับผมอ่ะ
เพิ่นบอกเมื่อกี้นี่แล้วนี่เพิ่นว่ามามาเอาหยังเอาเขามา
เพิ่นเอาเขาเพิ่นเอารถสองสามคัน
เออ
แกเข้ามา
ค่ะ
แกแกเอามาให้เขา
เก้าแปดนะบอกเอามาลงบ้านผม
มาให้พอใจดี
เจ้ามีตัวเลขที่จะมีมากนำไปในใจเจ้านั่น
ในใจก็มีอยู่เนี่ย
ตัวไหนเจ้าต้องบอก เอฟ ซี เพราะเพราะว่าเจ้าเป็นคนเอามาให้เพิ่น
หนึ่งแปด
ตัวเดียว
ตัวเดียวเข็ดแข็ง
นั่นแล้ว
มักหนึ่งแปด
สรุปแล้วนั่นก็คือ
นะ
บ่แม่น บ่แม่นก็คือนี่ตามที่เคยฟังเนาะตามเรื่องเล่า
อืม
ครับ
เขาเจ้าฝันได้แล้วหก
ครับ
หนึ่งแปดนี่เน้นล่าง
หกเก้า ก็คือหนึ่งแปด
เน้นล่าง
เพิ่นเจ้าเรียกไอ้เพิ่นฝันว่าเก้าแปดเอามาให้เจ้า
ครับ
อืม
เก้าแปดเลี้ยวไปบ้านเฮียนเจ้าเจ้าเสือบ่เอาบ่รู้ล่ะแต่ว่าเลขอาจจะนำ
ครับ แต่ว่าบัดนี้มันมาแปลกตรงที่ว่า
เก้าแปด
ครับ
ผมว่าหกเก้านี่บ่มีทางอยู่ลางเฮ็ดจังได๋
ค่ะ
ข้อประกันเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขามันตกลงมันพังลงมา
เออ
เก้าแปดเป็นผู้บอกเอาขึ้นเดี๋ยวนี้
นั่นอ๋อ
เอาขึ้นเอาขึ้นเขาก็เลยเลี้ยงขึ้นให้คือเก่า
แสดงว่า
อาจจะเป็นเก้าหกบน
หก
เก้าหก
แต่ว่าที่ที่เนี่ยที่ฟังอยู่ดีๆนี่เก้าแปดเป็นผู้เอามาให้
เก้าบน
ครับ
ก็
ก็สิเป็น ตัวไหนในใจ
นี่
หนึ่งแปดล่าง หกเก้าบน
เก้าบน
อันนี้ผมผมผมก็บ่รู้ผมมาคะนึงใจอยู่ตัวหนึ่ง
เอาละ ค่ะ
คือว่าเก้าแปดดิเก้าแปด
กับกับเก้าแปด
เก้าแปดเอามาให้
เก้าแปดเอา
เก้าแปดเนี่ยเป็น
เก้า
มาให้
ซ่องเจ้า
แปดเป็นคนมาให้เออ
เออก็ช่อง
ต้อง
ซื้อซะ
อยู่แต่ว่า
ค่ะ
บ่รู้จักชื่อรู้จักแต่ว่าเก้าแปด
เออ
นี่แหละอีกปัญหาอีกตัวหนึ่งนี่คือว่าเก้าแปด
อ๋อ ค่ะ
ว่า
มานอนคิดนอนฝันมานอนคิดนอนฟังเอ๊ะเก้าแปด
บ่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 
จักสิหกเก้าหรือเก้าแปด
เจ๊แดงก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นคือกันเด้เก้าแปด
ก็บ่รู้บ่รู้จักชื่อเพิ่นมีแต่ว่าพากันเอิ้นเก้าแปด
อ๋อเก้าแปดพารวย
อืม
ครับ
ในนามของเพิ่น
เออในนามของเพิ่น
ว่าเก้าแปดนี่เอาเขาไปเฮียนเพิ่นมาเอาอยุ่เพิ่นถึงได้ทำตัวเลขเพิ่นมาเป็น
อืม อืม
เลขเก้าแปดอาจจะเขาแล้วเลขพระเก้าแปด
ก็เรียกเราเก้าแปดบ่หรือว่าเพิ่น
ขอ
สิบแปด
สิว่าเก้าแปดอีหยังผมก็บ่รู้นะแต่ว่าเก้าแปด
นะคะเนาะ ค่ะ
ผมเลยทวงคือว่าเก้าแปดเอาเขาหยังมาแต่ไสว่าซั่นเอามาให้เจ้านี่ละว่าซั่นเอามาลงนี่เอามาลงนี่ว่าซั่น
ค่ะ นั่น
กะเลยเอามาลงหน้าบ้านตื้อขึ้นมาไปแยนเบิ่งเลขที่บ้านผมเก้าหกทวนนี่ว่าซั่นว่า
โอ
โอ้
โอ้ เนาะเนาะ
เงี้ยมันก็จะเป็นขมุนเนาะ
อืม เซ็ต
ก็
ข้างบน
เออ
สิบนอยู่ตัว
อ๋อ
อันไหนประกอบประกอบกันเบิดไหมเดี๋ยวเบิ่งเอา
เซ็ตแม่แดงครับเดือนสกาว
เอา กระหนอกหกเก้าเก้าหกเชิญเลย
ห่วย
ครับผม
อ่า
เชิญไปกินเฮีย
ปาด
โอ
น
เจแดงว่า
้
คันออกเก้าหกหกเก้าเจแดงเส้นเลยค่ะท่าน
ถ้าดอกเก้าหกหกเก้าเลยเนาะ
ออกเก้าหกถ้าออกหกเก้าหนึ่งล้านบาทเป็นของผม
ผู้ชม
บ่
ครับ
ปาคืออย่าง
โอ
หนึ่งล้าน้บาทเป็นของผมครับ
จะไป
เอาหนักแท้
จะไปกินเฮียนพอใจดีสั่นเฮา
ครับผมได้เลยครับผม
ปาคือเชื่อเอาหนักแท้พอใจดี
ถ้า ถ้าหกเออถ้าถ้าเก้าหกนี่บ่หลายครับเก้าหกผมบ่ได้ผมบ่อัดตัวเดียวเลย
อืม
คือหกเก้า
ครับ
ตัวนัก
หกเก้าหนึ่ง
แมน
อ่าขอให้ออกค่ะท่าน
ล้านบาท
ได้หนึ่งล้านถ้ามันได้
ผู้ชม
หนึ่งล้านบาทผมให้
ปาด
เพิ่นจัดให้แล้วเรียบร้อย
ครับผมโอ
ค่ะ
บ่ป๊าดใจใหญ่แต่ว่า
้
ครับ
คือมั่นใจ
เอ้ย
มาเพราะว่ามั่นใจย้อนหยังว่าที่
หนึ่งล้านบาท
ฝันดี
มั่นใจย้อนหยังว่าที่
ย้อนความฝัน
เฮาเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ฝันว่าเขานี่เขานี่สิบ่มีออกครับมีแต่เขา
มีแต่เข่า
เฮาความ
อืม
ได้หลายพร้อมเข่ากองเข่า
เชื่อ ความความเชื่อเพราะว่าเขามันกล่องใหญ่เด้ครับ
กองไง
เข้ากับน้ำเก้า
ครับเขาเขากับกล่องใหญ่นะบ่แม่นกล่องน้อยครับ
เข้ากับน้ำเก้าพร้อม
อื
อืม
นั่นล่ะ
ม
อันนี้ความเชื่อ
ครับ
ค่ะ
จักสิเป็นจังไดมันก็อยู่นำสิ้นเฮาอีก
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาเขามาให้โดยที่เฮาบ่ฮู้ตัว
อืม
ขอให้เจ้าได้เด้อพ่อใจดีเอ้ยขอให้เจ้าถูกให้
นะ สา ธุ
ครับผม
เจ้าได้
อืมนั่นล่ะ
บ่ได้ดอกเจ้า
ส่วนไปได้
มันใจไป
ถูกเจ๊แดง
ถือน้ำ
ใจมา
ก็สิได้ถูก
นั่น มันวะ อีกละ
บัดนี้ก็จะได้ถึงน้ำ
ครับ
ถูกนำกันเบิด
จะได้ถือนำ
ผู้แม่แดงนี่ก็จะได้นัก
โอ้ย สิบ่ได้เฮกอดกันโอ้ยยูทูบเบอร์เนี่ย
เลือกเป็นบนหรือเป็นล่างครับถามเนี่ย
อ่าคำว่าลางนี่
ที่จัดหนักไปนี่
อ่าเป็นล่างผมบ่ซื้อเลยครับ
ฮะ
เอา
ซื้อ
คือว่า
ล่างผมบ่
ในใด
จังสั้น
ซื้อเลยผมฟันทีเดียวบนอย่างเดียวหกเก้า
ซื้อแน่ โอ้ยซื้อแน่ซื้อแน่
เอาคือมั่นใจคักแท้
ฮะ
ต้องมีเหตุผลครับผม
มัน มันใจครับเพราะว่ามันใจอย่างมือเนี่ยมัน
ว่าเขาตกลงมา
มือนั่นเป็นวันพระ
ครับผม
เอาเลขไปเสี่ยง
ครับ
เอาหกเก้าไปเสี่ยง
ครับผม
อ่า
บ่ครับบ่ เพราะ
เอาไปเสี่ยงเลย
ก็สิมั่นใจนี่เขามันพังลงมา
เขามันพังลงมา
บัดนี้เก้าแปดบอก
เก้าแปดเลยว่าคุณ
เก้าแปดบอกเขาเอาขึ้นไว้คือเก่า
เขาเจ้าเอาขึ้น เอาขึ้นไว้คือเก้าไว้เทิงอย่างเดียว
เอาขึ้นไว้บนอย่างเดียวอย่าเอาไว้ล่างเอาขึ้นไว้บน
อ๋
ครับ
เอาขึ้นไว้เทิงคือเก่า
อเหตุผลนี่
เหตุผลนี่มันเลยมา
มันสิลงมาลางกับบ่ลงต้องเอาขึ้นไว้
โอ้ยข่อย
ต้องเอาขึ้นคือเก่า
พ่อใจดีข่อยสิได้เป่าน้ำเจ้า
เลย
ครับ
เลยมั่นใจบน
เว้ย
เจ้าลงล่างน้ำแน่
มั่นใจบนครับแล้วก็
ครับ
แต่ถ้าสิเป็นได้บ่เสียใจเพราะว่า
ค่ะ
มันได้ฝันประกอบกันแบบนี้แล้ว
ว่า
มันใจไทยมัน
มั่นใจที่สุดครับมั่นใจที่สุด
ค่ะ หกเก้า
ครับเพราะว่า
บน
ฝากไป เอฟ ซี นำเพราะว่ามั่นใจย้อนหยังว่าที่คำว่าเข่า
ค่ะ
ออกกับเข่ามันต่างกัน
อืม
ถ้าเขาขนออกคือว่าเฮาบ่ต้องไปซื้อ
อืม
ถ้าเขาขนเข่า
ครับ
บ้านเลขที่ก็ประกอบกันเก้าหก
มันเลขที่ก็เก้าหก
เก้าหก
แม่น
อืม
หกเก้าเนาะตัวหกเก้าหนึ่งล้านบาท
เจ้าว่ากันทึนไว้จักแสนมา
เอาค่ะท่านผู้ชม
อ่ากัน
สำหรับเลข
ล่าง
ก็กันไว้อยู่ครับ
เออ
มันนั่นก็กันไว้แสนหนึ่ง
หกเก้าเนาะ
เออเออ
ครับกันไว้อยู่
ครับ
มัน
ครับผม
เขาใจดี
แต่ที่แน่ๆ
พอกันทุนเนาะ
หกเก้าบนเนาะ
อ่าที่แน่ๆนั่นที่ว่าเป็นหยังคือ ไปนักสิบเก้าลางอีก
อืม
อืม
สาเหตุ
ค่ะ
อ๋อมีสิบเก้าลางแล้วเหรอครับ
เอาเอามีสิบเก้าล่าง
มีสิบเก้าลาง
เออ
เอาครับผม
อ่าสิบเก้าลางว่าหยังว่าที่ เข่าเป็นเก้า
อ่า
ครับ
ครับเข่าเป็นเก้าเนาะ
แม่น
เม็ดมันสวยด้วยงามๆเนาะ
อืม
เม็ดมันเป็นเม็ดซื่อๆบ่มีคดบ่มีงอเนาะครับเนาะแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับ
แม่นแม่น
มันเลยเป็นที่มาหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
อืม
ก็เลยได้บนเนี่ย
หกเก้า
เอา
หก
หกเก้า
เรา
ล่างสิบเก้าของเก้าแปดหนึ่ง
บนหกเก้า
หนึ่งแปดเออ
แปดตัวเดียว
หนึ่งแปด
ของพ่อเก้าแปดก็มีบ่
หนึ่งเก้า
นี่
ครับ
หนึ่งแปดล่างตัวเดียว
ตัวไหนครับ
ที่
หนึ่งแปดล่างตัวเดียวเลย
หนึ่งแปดล่างตัวเดียวอ๋อ
ก็คือฟันพันประกอบเกี่ยวกันเดสกาวก็เลยตี
ประกอบเกี่ยวกันกับพ่อใจดี
ว่า ค่ะว่า
เอา
ถ้าเก้าแปดเอาเข้าไปให้
ค่ะ
พ่อใจดี
ค่ะ
ครับผม
มันก็ได้
คิดว่าเลขคือทั้งสองคนนี่บอก
เลข เลขในระหว่างนี้
เอาจังซี่
เอ๊
เนี่ย
เจ๊แดงสิอวยพรให้
ครับผม
ขอให้เจ้าเข้าหนึ่งแปด
ครับผมสาธุ
สา
พ่อใจดีเข้าหกเก้า
ธุ สาธุ
เจ๊แดงก็สิได้คือกัน
เจ๊แดงกับที่เขาเทิงบนเทิงล่าง
แล้วเดือนสกาวเขาจะเขามองไหนวะ
ครับวันนี้แกได้ได้ทั้งหมดแล้วนะ
<laughs>
โอ้
เดือนเดือนสกาวว่าได้เดือนไหวพร
ก็สิอวยพร อวยพร
บ่ได้อวยพรให้ไผเด้อครับ
เออ
งวดนี้ก็ขอเป็นนางเอกคือเก่า
บ่แมน ขนาดแม่บ่ได้อวยพรให้ลูกเด้
อ่า
สรุปแล้ว
บ่ เพราะ
สรุป
ว้าย
ว่าเดี๋ยวสกาวบ่
แล้ว
อวยพรให้ตุเจ้าซ้ำอวยพร
ได้ซื้อ
สา
ให้เจ้าของเนาะ
ธุสาธุสาธุสาธุ
ครับผม
เออ
เจ้าหันอวยพรให้
ครับ
แต่แต่ว่ากับมั่นใจได้ฝันดี
ไผนี่
บ่ไปคนละทาง
มาตลอดเด้
อืม
ครับ
ผมฝันดีมาตลอดเด้
ฝันดี
แต่ว่า
ตั้งแต่ตัวนี้มา
อืม
ไม่ฝันดีมาตลอด
อืม
ครับ
ครับ
เออฝันแมวมาสู้มาต้องตลอดเด้
เอ็ดเก้าแปด
อืม
ครับ
เจ๊แดง
สิบแปดนี่เลขปอเปียแปดหนึ่งกับยูปูอือเรือขันออกแล้ววันที่หนึ่งเพื่อนี่จ้างสาวน้อยเพชรบันแพง
ฮะ บ่ บ่
สิบแปดนี่เป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
มันออกล่างเพิ่นว่า
ได้แปดเม็ดเดียว
กันล่างในลอตเตอรี่เพิ่นจับให้ปอเปียนั่น
บ่
ตัวเดียวแปดตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
บาทนี้มันมีอีกสูตรหนึ่งศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์บ่มาเอาหนึ่งมาใส่ได้เป็นหนึ่งแปด
สิบแปด
โอ
ออกสิบ้แปดเน็ต
แปดหนึ่งมา
เอา
รางวัลที่หนึ่ง
ยากแปดหนึ่งมายากแต่ว่าหนึ่งแปดนี่มาไง
สิบแปด โอเค
ครับผม อันนี้สูตรคำนวณนะครับเนาะ
ก็คือเต็ม
ครับ
สูตรคำนวณนะครับ
นักนักไปเลย
บ่เปี้ยจับให้บ่
เอา
เพิ่นจ้างให้แปดหนึ่ง
พิจารณาเอาเด้อ
ครับผมเอาเป็น
แปดหนึ่ง ก็
เขา
แนวทางพี่น้อง
สิจับเป็นหนึ่งแปด
กับเลขหลัก
สูตร
ก็ได้
เพราะว่าเลขเขาก็วิ่ง
คำนวณประทะ
เอา
แปดด้วยเนี่ย
กับ
เอากับพ่อ
เลข
เอา
ใจดี
ฝัน
ครับ
พ่อใจดีกับฝันดีฝัน
ครับผม
ฝันดีครับ
มาได้เก้าแปดเอาเขามาให้เต็ม
ครับผม
บัดนี้เขามันพังลงมา
เต็มหน้าบ้านหน้าซอง
กะบอกเอาขึ้นข้างบนคือเขา
เอาขึ้นกระบวนไว้เลี้ยงกันไว้คือเก่า
แสดงว่าหกเก้าเก้าหกเป็นบน
ครับ
เป็นบน
ค่ะ
เอาเลี้ยงกันไว้คือเก่า
หนึ่งแปดเป็น
ครับเรียกเลยคือเขา
เลี้ยงไว้คือเก่า
ล่างหนึ่งแปดตรงกับปอเปียะ
ค่ะ
จับลอตเตอรี่ให้พร้อมเนี่ย
ครับผม โอ้ตรงกันได้บ่
นึก แม่นขอเพิ่นแปดหนึ่งแต่ลอตเตอรี่ให้
ตรงกัน
บ่
อืมตัวเดียวกัน
เขาเลขมาคือเก่าขอซื้อไว้บนซื้อหนึ่ง
นั่นแหละครับ
ครับผม
คือเก่า
เป็นที่มา
อืม
สรุปแล้วก็ที่มาหกเก้า
เอาก็ไว้พ่อให้ทุกคนถูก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 
ค่ะ หกเก้าเนาะ
ครับ
โอ้โอ้ย
ถูกสุ
พอ
พ่อให้ทุกคน
ผู้สุคน
ใจดี
ถือถือบัดนี้ไม่แดงขึ้นมาข้างบน
อวยพร
<laughs> แม่แดงสิรวยกว่าหมู่
เจ๊แดงก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านมีโชคมีลาภนำ
ครับผม
เนาะไว้พรให้ท่านผู้ชม
เนาะทุกได้เห็นคลิปนี้เนาะ
ครับผม
แมนครับผม
กาเฮาก็ทำเพื่อผู้ชมนั่นแหละนี่นี่
ค่ะ ก็ต้องอวยพรให้ เอฟ ซีเพิ่นนำ
เรามาออกอย่างนี้เราก็ทำเพื่อผู้ชม
แม่น
เก้าหก
ด้วย ให้รวยๆเป็นน้ำกันกับพวก
พ่อใจดี
ค่ะ
เฮาเนาะค่ะเนาะ
หก
เต็มเต็ม
ขอให้ท่านผู้ชมโชค
เก้า
พี่น้องที่ครับผมขอให้โชคบาน
ดี
เอฟซีฟังแล้วก็
กันได้พี่น้องเด้อ
ให้ เพื่อเป็นแนวทางเนาะให้
ค่ะ
ครับผม
เอฟ ซี
อืม
มีโชคมีวาสนานำอันใดสิ่งที่ดีๆเขาก็เสนอให้
ค่ะ
เอฟ ซีฟัง
ครับครับ
อืม
เออแล้วแต่ เอฟ ซี สิพิจารณาเอา
ครับ
ครับผมก็อยากให้มีเงินมีคำปีใหม่บ้านเฮากลับมาหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่
ครับผม
ก็พอใจดีก็มีแนวทางแบบนี้ล่ะมาฝากพี่ตอน
พูดแล้ว
ถูกก็ถูกน้ำกันเนาะเฮาเนาะเอาร่วมกันกับเอซี่นี่แหละ
น้อง ครับให้ถูกน้ำกันร่ำรวยไปพร้อมๆกัน
เอา
ครับ
นะครับผม
เอาท่านผู้ชม
ส่วนตัวเลขเดี๋ยวสกาวกับจีแก้อยู่
ครับ
รวยๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตาม
ข้างหน้าจอเนาะค่ะเนาะ
พวกเฮาเนาะค่ะทั้งพ่อใจดีทั้งพ่อเก้าแปดแล้วก็ดอลลาร์
หกเก้านะคะข้างบน ข้างล่างกับสิบเก้าของพ่อใจดี
ครับผมสวัสดีครับ
เดือนสกาว
แปด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อันนั้นบ่ต้องอันนั้น
ของ
ครับ
ติดตามเพิ่นดอกนั้น
พ่อเก้าแปดเอาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสกาว
พ่อใจดี
<laughs>
ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเจอ
พ่อใจดีมันบ่ชัดเจน
อ่ะ
กันใหม่ในคลิปหน้า
อยู่นี่วะ
อ่า
อ่ะ
เนาะค่ะสวัสดี
ยิ้มมาละ
ยิ้มไปครับ
ค่ะ